กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนนะผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมานะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกลต้าอีกแล้วนะครับผมไม่จบไม่สิ้นจริงๆกับเกลต้าตัวนี้ครับผมแต่ผมมาในรูปแบบของจี้นี้เลยครับผมนี่เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ มันคือจี้ไพ่หมีทาโร่นั่นเองนะครับผม ทำไมผมถึงใช้จี้ หมีนะครับผม เป็นไพ่ทาโร่หมีนะ ก็คือผมไปเห็นในกลุ่มเฟซมานะครับมีคนล้มละลายด้วยการใช้จี้นี้แบบหนักมากครับผมโดย skill ไพ่ทาโร่เนี่ยไพ่ทาโร่หมีหรือไพ่ทาโร่กระต่ายทำไมผมมองเป็นหมีวะไพ่ทาโร่กระต่ายนะก็คือมันจะเพิ่มค่าผ่านทางนะครับผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะย้ำนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และ มีเอฟเฟกต์สามเอฟเฟกต์ให้เลือกนะครับผมและที่สำคัญนี่เลยเอามา combo กับเอฟเฟกต์โคมไฟนั่นเองครับผมเอฟเฟกต์โคมไฟเนี่ยก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกในพื้นที่โคมไฟของเรานี่เลยตรงนี้เลยจะเพิ่มค่าผ่านทางนะครับคูณห้า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณห้าไปอีกแล้วเพื่อนๆคิดดูว่ามันจะมีตังค์จ่ายไหมนะครับผม ไม่อยากนึกสภาพเลยนะครับถ้าโดนนี่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และคูณห้าแล้วเป็นเมืองคูณแปดสิบไปอีกนะผมว่าได้เสียกันขี้ไหลแน่ แม่ไปจัดกันเลยครับเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูไปกันเลย มาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยครับผมมาดูกันว่าจะเจอกับการ์ดอะไรนั่นเองนะครับ อยากจะลอง combo มากๆครับผมโอ้โหเปิดตาแรกครับก็เจอกับเกลต้ากันเลยทีเดียวนะเป็นเกลต้าน่าจะเป็นระดับ ตำนานปะอ่าจริงด้วยครับผมโอ้เขามีหมวกอาร์คชิลกับ หุ่นไล่การะเบิดนะหุ่นไล่การะเบิดก็คือไอ้ที่มันป้ายสีนะครับผม แบบนี้นี่ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับผมอ่าผมจะบอกวิธีการใช้ไพ่หมีก่อนนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการใช้ไพ่หมีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะหรือผู้เล่นที่ยังแบบเพิ่งได้การ์ดไม่ใช่เพิ่งได้การ์ดสิเพิ่งได้จี้นี้มานะครับผม อ่า skill ของเจ้าไพ่ทาโร่นะจะมีสามแบบนะครับผมก็คือ skill แรกนะครับก็คือเอฟเฟกต์ขังคุกนะเมื่อฝ่ายตรงข้าม victory นะเอาไว้ดักพวกการ์ดตัวละคร victory ทั้งหลายนะครับเช่นเจวอนพวกนี้นะแล้วก็ skill ที่สองครับเอฟเฟกต์ผลกระทบเอฟเฟกต์ผลกระทบก็คือเอาไว้เจอกับพวกสายที่แบบมีโล่ skill ป้องกันเยอะๆครับผมเช่นหมวกอ่าหรือจะเป็นบัตรไอ้บัตรเชิญหรือจะเป็นไอ้ที่ไปส่งเกาะร้างพวกนี้แหละแล้วก็ อีกอันนึงนะครับเป็นทำลายเมืองนั่นเองนะครับทำลายเมืองอันนี้เอาไว้สำหรับตีบอสโดยเฉพาะนะครับผมสายตีบอสจะรู้ดีนะครับว่าเอาไปใช้ทำลายแต่เดี๋ยวนี้เขาจะใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบแทนแล้วนะ โอเคมาสู่ในเกมกันต่อครับผม อันนี้ผมโดนป้ายสีไปนะช็อตนี้ และผมสร้างเมืองเห็นไหมเพื่อนๆเห็นเมืองนั่นไหมคูณแปดสิบเนี่ยคูณแปดสิบเอาละผมสร้างนะครับ ใครนะครับที่ ยังไม่รู้ skill เกลต้านะผมรีวิวไว้แล้วนะครับผมสำหรับเกลต้านั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ไปหาคลิปดูกันได้นะครับผมอ่านี่ผมตกอ่าตกแล้วได้สร้าง landmark เหาะเหินเดินอากาศจากจี้รองเท้าครับผมผมจะสร้างสี่มุมเมืองเลยนะ นี่สร้างไว้ตรงนี้ เวลานั้นจะได้ดูดง่ายๆแต่ว่ารู้สึกว่าจะโดนป้ายสีบ่อยเกินไปแล้วครับช็อตนี้ ยังไงดี เกลต้านี่มีเปลี่ยนนะเขาเรียกว่าเปลี่ยนเจ้าของเมืองนั่นเองนะครับ นี่เขาตกเมืองนะ ได้ชาร์จโล่บวกกับเอฟเฟกต์พื้นที่โคมไฟแล้วเขาดูดผมมาแต่ไม่โดนเนี่ยปุ๊บผมดักไว้ไงผมกันไว้นะสี่ช่องหน้าไม่โดนผมหรอกนะครับผมผมเลือกจุดเมืองนี้นะผมรู้ว่าคุณจะทำอะไรเกลต้านะคุณทอยสิบยังไงคุณก็มาดูดผมแน่ๆผมเลยไปเมืองห่างๆนิดนึงนะอันนี้เขาทอยเบิ้ลสองนะครับผม ยังไงดียังไงดี ช็อตนี้สร้างเมืองโอ้ย skill ออกแหละคุณแม่ จัดงานเทศกาลทันทีทันใด โลอาร์คชิวแตกไม่ใช่โลอาร์คชิว super shield โอ้ super shield แตกไปแล้วหนึ่งชิ้นครับผม อ่าเขาเลือก warp ครับแล้วเขาโอเคอันนี้เอฟเฟกต์ costume ผมติดนะเอฟเฟกต์เกร็ดหิมะนะสำหรับ costume สองนี่ผมชอบใช้มากนะครับผมแม่ข้างนอกฝนตกนะแล้วเพื่อนๆแถวบ้านฝนตกกันไหมนะครับผม เอาละเอาละยังไงดีช็อตนี้เขาทอยเก้าอ่ะเพื่อนๆแล้วเขาสาบผมนี่ไงผมโดนเล่นแล้วเขาสาบผมแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับช็อตนี้ เกมเริ่มจะเสียเปรียบ เกมเริ่มจะเสียเปรียบครับ ยังไง ยังไงดี โอ้ยดีนะ skill เขาบอออก เราทอยสองออกสามแต่ไม่เป็นไรก็เข้าใจเพราะติดเอฟเฟกต์ขุนไล่กานะแต่เราสถานการณ์แย่มากครับโล่ skill ไม่มีแล้วก็ยังไงเขาทอยสี่เขาทอยสี่โอ้ยรอดไปเคนี่ไพ่มีทาโร่ออกครับแต่ไม่มีพื้นที่โคมไฟนะโอเคเขาใช้การ์ดนางฟ้าครับเดี๋ยวผมทอย double สองไปครับเพื่อจะไปตกเมืองที่ อ่าตกเมืองนะ นี่แล้วก็จัดงานนะผมจัดตรงนี้คูณแปดสิบจุกๆครับผมโอ้เขาทาสีอีกแล้วทาสีเก่งจริงๆนี่เรียกมาหมวกหมดหมวกต้องหมดแล้วช็อตนี้และทาสีอีกแล้วโอ้โหทาสีเก่งเหลือเกินนะและจัดงานไปก่อน จัดงานไปก่อนครับช็อตนี้ เรียกไหมเรียกไหมโอเคไม่ออกไม่เป็นไรทอยสิบสองแน่เหมือนฟ้าเป็นใจนะครับผมคนมันจะชนะก็ประมาณนี้แหละและก็จัดเมืองไปอีกคูณแปดสิบครับแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์พื้นที่โคมไฟนะแต่ว่าโดนไพ่มีทาโร่ไปครับช็อตนี้โดนเท่าไหร่คูณแปดสิบเมืองแค่นี้ครับโดนไป หนึ่ง บี สาม เอ็ม ครับผมโอ้โหแพงมากครับสำหรับช็อตนี้แตกไปอีกหนึ่งครับผมเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยครับไปกันเลย มาครับกับเกมที่สองนะครับเกมแรกโดนไปขนาดนี้นะเกมสองนะอยากเห็น combo เต็มๆนะครับผมเป็นยังไงตอนนี้เราเจอกับ costume นะครับของอาดูบิสนะตัวใหม่เลยนะครับผมแม่ผมว่าตัว original มันเท่กว่านะตัวนี้มันแบบ <laughs> ไม่รู้ตลกอ่ะเอออุ้ยแต่จี้เขาเอาเรื่องอยู่นะจี้เขาเอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับเราเปิดก่อนนะสายล้มละลายนะครับเป็นอะไรที่เปิดก่อนและเสียเปรียบมากนะครับผมเพราะว่าเราจะโดนโจมตีได้ง่ายนั่นเองนะครับผม เปิดมาครับทอยสิบไปครับช็อตนี้ ยังไงดี ทอยสิบครับโอ้โหเมืองไม่ออกด้วยนะครับ landmark ไม่ออกแต่ทอยเบิ้ลได้อีกรอบนึงครับผมช็อตนี้แต่โล่ super shield นะครับไม่ชาร์จให้ของเรานั่นเองโอเคยังสวยอยู่ครับผมเมืองออกแล้วก็ได้กลับเมืองนะครับโอ้ยเขา มีตัวนี้ด้วยว่ะ super dimension ว่ะอุ้ยไม่ออกอีกแล้วเกินปุยมุ้ยไม่ใช่แล้วรู้สึกว่าเกมเกมจะอวยอาดูบิสนะตานี้นะ ยังไงดี โอเคออกครับได้สร้าง landmark โอ้โห land เขาพูดอีกแล้วว่าเพื่อนเอ้ยนี่เลือกไปหัวมุมเดี๋ยวผมหนีเจ้า landmark ก่อนนะ นี่มาหนีตรงนี้มา เราจะหนีพยายามหนีสี่ช่องนะครับผมเพราะว่า skill อาดูบิสเนี่ยมีจัดเมืองเหมือนเรานั่นเองนะครับ แต่ตัวเราเนี่ยอาจจะเล่นง่ายกว่านะครับผมตรงที่เราเนี่ยสร้างสร้างยังไงก็ได้นะครับผมสร้างแค่ธงก็เปลี่ยนเป็น landmark ได้ทันทีนะอันนี้ผมเลือกกลับเมืองครับผมเลือกกลับไป landmark เพื่อยัง ไม่ใช่เพื่อยังสิเพื่อจะใช้ skill เหาะเหินเดินอากาศแม่ลิ้นพันกันจริงๆเชียวนี่ไงเหมือนที่ผมบอกเหาะเหินเดินอากาศครับสร้าง landmark จัดเมืองทันที โอเคตาอดูบิททอยแล้วนะ อดูบิทยังไงดีอดูบิทยังไงดีอดูบิททอยเบิ้ลสองเขาจะมาดูเราแน่เลยโอ้ย skill super shield เขาออกเฮ้ยดีนะโอ้โหเขา เขาสร้างธงว่ะเขาสร้างธง และเขากลับมาอย่างนี้เขาเลือกไปยังพื้นที่ตรงนี้โอเคเอฟเฟกต์น้ำแข็งออกครับเอฟเฟกต์เกล็ดหิมะออกแล้ว skill costume ผมชอบ skill costume เกล็ดหิมะมากเลยนะมันตัด combo ฝ่ายตรงข้ามได้ดีอ่ะเออ get feel ป่ะ นี่โอ้นี่เขาเลือกจะจ่ายเขาเขาได้บัตรเชิญด้วยโล่น่าจะแตกครับแล้วก็นั่นไงจัดเมืองครับ แม่โล่ super shield ออกยังมีหมวก arc shield อีกโอ้โล่เราเสียไปแล้วหนึ่งแถมก็ยังได้กลับเมืองอีกเพื่อนๆโอ้โหเกินปุยมุ้ยอ่ะเขาน่าจะกลับมาตรงนี้ลายหนึ่งโอ้เขาไม่กลับลายหนึ่งว่ะ เขามาลบเอฟเฟกต์เกล็ดน้ำแข็งเราออกใช่ไหม ใช่แหละ ขออภัยครับ นั่นแหละครับมาลบเอฟเฟกต์เกล็ดน้ำแข็งออกแต่เกล็ดน้ำแข็งก็มาใหม่แต่ว่าเขายังจัดเมืองได้อยู่เพื่อนๆแถมเขายังได้บัตรเชิญป่ะได้บัตรเชิญออกป่ะเมื่อกี้ ยังไงโอ้โหผมโดนแล้วผมโดนแล้วหนึ่ง โอเคครับทิ้งไปเอฟเฟกต์ไม่มีประโยชน์เลยอันนี้โอ้โหโดนทำลายลูกเต๋าอีกใช้การนางฟ้าทันทีทันใดโอ้โหโดนตัวกู้ไปครับช็อตนี้ โอ้โหแย่แล้วครับสถานการณ์ตอนนี้ผมขอทอยสี่ดีกว่าครับทอยสี่ดีไหมทอยสี่ดีกว่า เราจะหลบหนีเมืองตรงนี้เอ้ยไม่สิ เออถึงทอยห้าเราก็ไม่รอดทอยสี่เราก็ไม่รอดนะครับเพราะว่าเขาดึงดูดหน้าหลังได้อยู่ดีนะ เอาแหละอนุบิสช็อตนี้เกมเริ่มแย่แล้วครับเราต้องแก้เกมยังไงดีเรามีโล่ super shield หนึ่งครั้งกับโล่หมวกโอ้ดีนะเขาทอยสิบเอ็ดคุ้ม โอ้ยอย่างดีอย่างดีหมวกหมวกเขาไม่ออกเขาจะทอยสิบสองแล้วสิเองไม่ได้กินพี่หรอกน้อง และยังไงทอยผมทอยสี่ดีกว่าทอยสี่นี่จุดพลิกเกมเราอยู่ตรงนี้นะครับทอยสี่ทอยสี่ทอยหกได้หมดนี่ทอยสี่ทอยหกได้หมดกลับเมืองทันทีทันใด และจัดเมืองครับ นี่ตูดจวบจ้าบ แต่เขาโล่เขาโล่หนึ่งอันแล้วนะกูได้กลับเมืองเพื่อนๆได้กลับเมืองช็อตนี้ดูดอีกรอบครับดูดจวบจ้าบโล่เขาแตกแล้วและทีนี้เขาจะเหลือ อ่าเหลือหมวกสองรอบนะ พอเออเดินอากาศผมไม่สร้างแลนด์มาครับผมจะกลับไปที่เดิมเพื่อป้องกันนะครับ อ่าเอฟเฟกต์ดูดนะเขาจะดูดเราไม่โดนนะครับผม ถึงเราจะไปข้างๆพื้นที่พิเศษนะแต่เราก็โดนอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าสี่ช่องหน้าหลังพอดีนะ โอเคเขาทอยเบิ้ลสองไปครับเราเลยเลือกที่จะอยู่จุดเดิมนะเพื่อจะใช้ skill แล้วก็คูณเมืองโอ้เขาไล victory ว่ะเขาจะไล victory แต่เรามีกันนะดีเขาไม่มีทาสีนะ โอเคเขาลบเอฟเฟกต์นะครับผม ลบเกล็ดหิมะเราออกตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบมากนะครับผม เอาแหละเขาเลือกกลับไปยังเมืองครับผม เลือกแหมไม่ได้แอมพี่หรอกน้องพี่คำนวณมาดี ลายหนึ่งน้องก็ดูดพี่ไม่ได้ลายสามน้องก็ดูดพี่ไม่ได้พี่คำนวณมาดีน้องไม่ได้แอมพี่หรอกจัดงานอะไรครับแหมโล่ super shield ออกอีกแล้วโล่ super shield ออกดีกว่าของผมอีก ช็อตนี้ทอยสิบสองไปครับเขาทอยสิบสองไป ในการ์ดนางฟ้าแล้วไงครับอืมเราเสียเปรียบมากๆเลยนะเหมือนเขาจะไม่มี สร้างสามหลังปะอ๋อมีมีมี skill เนาะ นี่เขาได้ทอยหลัง เป็น skill ติดตัวของตัวละครนะอ้าวโอเคเขาตอนนี้เขาพลาดครับตอนนี้เขาพลาดแล้วโอกาสของของเราครับเราต้องทอยสองตอนนี้เราทอยสองแต่ว่าแต่ว่ายากอะมันไม่มีเมืองตรงนั้นที่จะดูดอะเพื่อนๆยากมากเลยช็อตนี้ได้บัตรเชิญอยู่ครับ อ่ะจัดมั่วๆไปก่อนนะ <laughs> จัดเพื่อลบเอฟเฟกต์พื้นที่ไปก่อนบางส่วนนะแล้วก็เชิญมาเพื่อให้โล่แตกไปหนึ่งช็อต แล้วเราได้กลับเมืองไงแต่เรา เราได้กลับเมืองไงแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ปะแล้วโล่แตกไปตรงนั้นทำไมไม่รู้แต่ที่รู้ได้เหาะเหินเดินอากาศหรือไปกลับมุมวะ โอเคได้เหาะเหินเดินอากาศสวยครับช็อตนี้ได้ดูดแล้วได้ดูดแล้วได้ดูดแล้วเอฟเฟกต์หมอกเขาหายไปแล้วช็อตนี้ โอเคเราทอยสิบสองเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้รู้สึกจะทอยสามครั้งแล้วปะยังยังยังอันนี้เบิ้ลรอบที่สองและจัดเมืองทันทีทันใดครับ หมวก super shield หมดไหมหมวกโอ้โหหมวกไทเทเนียมจู่โจมเขายังมีไม่ใช่หมวก super shield สิ เบิร์สองเดี๋ยวนะครับผมทอยสามรอบแล้วไม่เจ๊งเฮ้ย ชิบหายแล้วเพื่อนๆผมลืมตะกี้อุตส่าห์เตือนตัวเองนะว่าแบบเออเราทอยเราทอยไม่ได้เลยนะเบิ้ล ตายหาแล้ว ดีนะเขาทอยได้สิบเอ็ด ตอนนี้ยังไงดีอุ้ยสวยครับออกมาเบิ้ลแบบนี้ทีนี้แหละงานเราแหละครับอดุวิทย์เราได้เวลาแก้เกมแล้วทำกับเราเยอะใช่ไหมแผนที่สวนผลไม้ครับโอเคมาไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เชิญมาก่อน แต่ติดโล่นะติดโล่ไม่เป็นอะไรนะไม่ใช่ติดโล่ติดหมวกนะครับดูจวบจ้าบเลยช็อตนี้โอ้ยังกันแต่เอฟเฟกต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สลายการป้องกันนะมาโดนมานี่ combo ติดแล้วไพ่หมีบวกกับพื้นที่โคมไฟคูณห้ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนไปเท่าไหร่ตัดนางฟ้าออกครับช็อตนี้โดนไปโอ้โห โอ้ ห้าสิบสี่ บี เพื่อนๆ ประมาณห้าสิบล้านโอ้ กู้ไปเท่าไหร่วะน่ะ อยากรู้กู้ไปเท่าไหร่ และได้กลับเมืองแบบนี้และพื้นที่โคมไฟออกไหมโคมไฟออกและจัดเมืองอีกรอบยังไงก็ตายแล้วยังไงก็ตายแล้วสลายโล่ออกสลายป้องกันออกนะดูดสลายป้องกันออกและเรียบร้อยครับโดนไปอีกห้าโอ้โห cap ครับช็อตนี้ cap สิบเอ็ด เดี๋ยวนะไม่ใช่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบ ปีครับ โอ้ทำลายสถิติหนึ่งร้อยสิบปีครับ แตกนะ โอ้สุดยอดมากนะครับ โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิว จี้นะครับผมบวกกับ skill โคมไฟของเจ้าเกลต้านะครับเป็นยังไงล้มละลายแบบกู้ทีผมบอกเลยว่า งบในเกมเงินทองในเกม เงินในเกมอะไรก็ว่าทองในเกมนี่หมดกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับใครอยากทำตามก็นำไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับผมและก็ ผมมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆครับก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสนับสนุนผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากจริงๆครับผมผมจะพัฒนาและปรับปรุงการทำคลิปให้สนุกมากกว่านี้ครับผม แล้วก็วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์นะครับและ Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ใครอยากลองนำไปทำตามนะครับใช้จี้ตามนี้หรือจะ adapt เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับผม ก็กราบขอขอบคุณนะครับผมพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันนะบ๊ายบาย